สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับสกินใหม่นะคะของตัว Omega ก็จะออกสีแดงๆเกาะๆแบบนี้นะ เป็นสกินระดับ limited นะคะ ซึ่งสกินระดับ limited เนี่ย มันเปลี่ยนแค่ภายนอกนะ เอฟเฟกต์อะไรไม่เปลี่ยนนะคะ เป็นสกินที่แจกฟรีนะคะทุกคน วันนี้ก็จะมาสอนรับสกินฟรีกัน แล้วก็ไม่ได้แจกแค่สกินฟรีแค่ Omega ตัวเดียวนะ จะมีแจกฮีโร่ฟรีสกินฟรีตัวอื่นอีกนะคะ คลิปนี้ก็ช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะนะคะทุกคน
ใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บ Golden เติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกมเติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมมากมายในราคาถูกนะคะ แล้วก็สามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นนะคะ เติม ROV ใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มีเกมมากมายต่างๆ ให้เลือกเติมนะคะ เน้นย้ำนะคะว่าแอดไลน์ Golden เติมเกมต้องมีแอดนำหน้านะ แล้วก็ Facebook Fanpage Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะนะคะ บอกเลยว่าถูกคุ้มราคาประหยัดแน่นอน
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ เรามีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำนะคะ ชื่อเพจแอดมินต้น TV7 เพจนี้นะคะ มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะสำหรับใครที่มองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่นนะคะ rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆนะคะ ราคา ID เริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท เราแนะนำเพจนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกันได้เลย ใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามแล้วก็เปิดกระดิ่งด้วย เข้าใจไหมทุกคน กดแชร์ด้วยนะคะ แบบเป็นกำลังใจในการทำคลิปกดไลค์ก็ได้นะ ก็วิธีรับนะคะ เราจะอธิบายก่อนนะ มันก็จะมาตรงวงแหวนเวทฟรีอันนี้นะคะ ซึ่งไม่สามารถใช้เงินซื้อได้นะ ก็คือต้องหาตั๋วฟรีจากกิจกรรมเช็คชื่อนะคะ กิจกรรมตั้งแต่วันที่1ถึง31 สิงหาซึ่งยาวนานมาก ยาวนานแบบยาวนานมากจริงๆนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสนะคะ คือไปได้ตั๋วฟรีมาตั๋วหนึ่งเราก็อยากจะรู้ว่าถ้าสุ่มตั๋วฟรีตั๋วหนึ่งเนี่ยจะได้เป็นอะไรนะคะ เปอร์เซ็นต์ที่ออกอะไรเงี้ย คือเรามาดูเปอร์เซ็นต์ก่อนนะ เขาไม่มีเปอร์เซ็นต์บอกด้วยนะคะทุกคน คือเราก็อยากรู้นะว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะออกยากหรือออกง่ายหรือจะออกเป็นอะไรนะคะ วันนี้จะมาสุ่มให้ดูกับวงแหวนเวทฟรีนะ เรามาดูสกินที่เหลือกันดีกว่า จะมีสกินตัว Violet นะคะ Limited ส่วนมากสกินที่แจกเป็นสกินแบบ Limited นะ มี Alester มี War Card นะคะ นี่ แล้วก็จะมี ซานิสนะ ไม่ใช่ ซีไฟเซฟิตนะคะ ผิดขออภัยด้วย เบอร์นะคะ ยังไม่ได้กินข้าว ก็อาจจะสมองแล่นช้านะ แล้วก็จะมีฮีโร่ทั้งหมดอยู่ 7 ตัวนะคะทุกคน ตามนี้เลย สกิน 5 สกินนะ แจกเยอะมาก ที่เหลือก็จะเป็นโทเค็นฟรีนะคะ เยอะที่สุดคือ 5 นะทุกคน กับโทเค็นฟรีเนี่ย แล้วตรงนี้นะคะมาดูเปอร์เซ็นต์เอ้ยไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ดิ มาดูนะคะว่าใช้กี่ชิ้นแลกได้ คือต้องใช้ขั้นต่ำนะคะของดาวสกิน Omega เนี่ย 20 ชิ้นนะคะ ที่เราเล็งไว้กับสกินตัวอเลเตอร์นี่ยังไม่มีนะ กับตัวจินน่านี่นะคะ ถ้าเราเก็บโทเค็นได้เยอะใช่ไหม เราก็จะสุ่มสกินได้เยอะนะคะ มาเดี๋ยวเราขอ บอกวิธีรับนะคะกับโทเค็น วิธีรับโทเค็นนะคะ เข้ามาตรงนี้นะกิจกรรมเช็คชื่อ ซึ่งเราได้รีวิวกิจกรรมเช็คชื่อนี้ไปแบบคร่าวๆแล้วนะคะสำหรับใครที่ ยังไม่ได้รีวิวอะไรเงี้ย ยังไม่ได้แบบไปดูก็ไปดูได้นะคะ คือตอนแรกอ่ะมันจะแจกโทเค็นในวันที่เสาร์หน้าใช่ป่ะมันคือตั๋วฟรีซึ่งเราแบบไปได้มาจากกล่องเช็คชื่อสุ่มสนุกตรงนี้นะคะ คืออยู่ดีแล้วก็ไปได้ตั๋วมาแล้วก็เลยมาเอ้ามาทำคลิปให้ดูกันดีกว่าว่า ถ้าสุ่มไปแล้วจะได้อะไรนะคะ ง่ายๆ เราคิดว่า ROV อ่ะน่าจะแจกตั๋วฟรีจากกิจกรรมอื่นๆอยู่นะ เพราะว่า คือกิจกรรมนี้มันเพิ่งเข้าไง มันก็อาจจะแบบกิจกรรมแจกตั๋วฟรีก็ยังมีแค่เช็คชื่ออะไรประมาณนี้นะคะ ช่วงท้ายๆอาจจะแจกเป็นแบบ กิจกรรมแบบล็อกอินอะไรประมาณนี้หรือเปล่าถ้าให้เดานะ ตามนั้นนะคะ ตามสเต็ป มาเดี๋ยวเรามาทำการลองสุ่มไป1ครั้งนะคะ จะได้เป็น วาดยันไป ยัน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  นี่มา คืออยากรู้เหมือนกันว่าจะออกเป็นอะไร ไม่มีเปอร์เซ็นต์บอกด้วยอ่ะ เฮ้ย ทุกคนแล้วอุ้ยออกง่ายอยู่นะ ได้เป็น ตั๋วโทเค็นฟรี4ชิ้นนะคะ นี่อุ้ยออกง่ายนะเนี่ย แต่เราว่ามันออกง่าย แต่ตั๋วหายากนะคะ เวลาตั๋วจะสุ่มอะไรประมาณนี้นะ โอเคค่ะ ก็สรุปได้แล้วนะว่าออกง่ายอยู่นะ ถือว่าโอเคนะคะ ไม่ได้แย่ ก็ลองไปล็อกอินแล้วก็เอาตั๋วมาสุ่มกันนะคะ เราก็อยากให้ท่านผู้ชมได้สกินฟรีกันประมาณนี้นะ คลิปนี้ก็หากใครชอบช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ติดตามกดเปิดกระดิ่งนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ